ดูกันเลยครับ
ครับกุศกรน้อย ส.ยิ่งเจริญการช่างพบกับทางด้านชัยศิริ ศักดิ์นิรันดร์รัตน์ครับ
ครับผม
115 ปอนด์ นะฮะแล้วก็ต้องบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยมาตรงตามพิกัดทั้งคู่
นี่ครับเจ้าชัยศิรินะครับ
ครับ10 ไฟต์ไม่แพ้ใครอ่ะ
โอ้โหฟอร์มแก
เด็กหนุ่มจากจังหวัดตรังครับ
ดุจริงๆนะครับ ส่วนกุศกรน้อยนี่ก็ได้เรื่องของความเก๋าครับอยู่ในพิกัดนี้มานานเลยครับแกยืนระยะได้ดีแล้วก็เรียกว่า
ครับ
ตัวไม่ใหญ่ไปกว่านี้แล้วนะครับพิกัดน่าจะเต็มที่แล้วสำหรับกุศกรน้อยนะครับเพราะว่าตัวเล็กด้วย
เสียชาญนะครับ ขึ้นถอดมงคลให้นี่ครับวิชัยราชานนท์ หัวหน้าคณะขึ้นถอดมงคลให้กับกุศกรน้อยครับ
มาดูยกที่3กันเลยครับนี่ครับรูปร่างนะครับชัยศิริสูงกว่าเล็กน้อย
กุศกรน้อยประเภทฝีมือ
กับ
นะแข้งไวรวดเร็วทันใจส่วนชัยศิรินี่ฝีมือเหมือนกัน
ฝีมือเจอฝีมือแหละนะครับ แต่ว่าอาวุธของกุศกรน้อยเนี่ยดูหลากหลาย
รวดเร็วครับ
ส่วนชัยศิรินี่ก็ได้เรื่องของเหลี่ยม เข้ามาโดนหักลูกนี้แม่จะ
โอ้โห
ขอโทษครับขอโทษแฟนมวยหน่อย
แล้วดู
จะตามซ้ำ
คือชัยศิริเนี่ยชกไปยิ้มไปครับสไตล์อย่างเงี้ยนี่พอทำได้ก็ดีใจ
ครับ แกยิ้มตลอดนะอารมณ์ดี
ใช่ครับไม่เครียดไม่เครียด
กุศกรน้อยเป็นฝ่ายเดินครับ มีหมัดแรกเหมือนกัน เข้ามาบีวงในครับกุศกรน้อยเล็กกว่านะครับแต่ว่าไม่กลัวครับ
ครับ
แกเพิ่งหายแผลแตกนะครับแตกมา17เข็ม
ไปโดนอะไรครับ
โดนเก่งกล้าครับฟันศอกไป
โอ้กุศกรน้อยนะ
ใช่แล้วนะครับบริเวณคิ้วขวานะครับยังเป็นแผลเป็นอยู่เลยครับแม่โดนหมดหมัดลูกนี้เฉี่ยวไปครับ เดินวางซ้ายชัยศิริ มีแข้งแรกครับ กุศกรน้อยเตะซ้ายครับ อาวุธทันกันครับคู่นี้ดูครับเตะขวามาครับชัยศิริ
ครับ
กุศกรน้อยหวดขวาคืนหลุดไปกรรมการธนงพุ่งพาณิชย์ครับเป็นผู้ห้าม
ฟอร์มล่าสุดถึงแม้ว่ากุศกรน้อยจะแพ้มานะฮะ
ครับ แค่โดนเตะแล้วยิ้มนะชัยศิริเนี่ย
แต่ว่า ไฟนี้นี่วิชัยราชานนท์บอกเลยว่าเตรียมตัวเตรียมร่างกายมาดีเหลือเกิน
ครับ
ส่วนชัยศิรินี่ก็ไม่ยิ่งหย่อนเลยครับฟอร์มล่าสุดดีจัดการเจ้าตระกูลเพชรสอสมหมายมาได้
ถูกต้องครับเข้าในมา
ก่อนหน้าก็ชนะจอมโหดนะครับ
โอ้โหโดนจับเทเลยครับ
ผ่านเบอร์ดีๆมาเยอะครับคุณฮอกครับ
ชัยศิริใช่ครับเป็นไทยก็ผ่านมาแล้วครับ เป็นไทยสิงห์ปาตองครับ เสร็จชัยศิริมาแล้วเหมือนกัน ผ่าน3ยกไปแล้วครับ
ผ่าน3ยกสถานการณ์ตอนนี้ครับ เป็นทางด้านมุมน้ำเงินครับชัยศิริได้เปรียบ5-4 จาก2ยกนี่7-4 นะครับ
ก็สูสีแหละครับ
ลดลงมานะครับ
ลดลงมาเพราะว่ากุศกรน้อยเป็นฝ่ายเดินครับ
คู่ขี้ เดินทำและเดินทำเห็นน่ะ
ช่วงนี้ลุมพินีเนี่ยต้องบอกว่ามีกระแสเรื่องของการตัดสินเยอะทีเดียว มวยเดินก็จะได้เปรียบเลยครับทำให้มวยนี่เร่งเดินกันไวขึ้น
ครับ
เข้าในมาครับจับได้หวดขวามีต่อยหมัดด้วยครับกุศกรน้อย ชัยศิริเบียดในยัดเข่า แม่โดนเข่าโต้เหมือนกันครับชัยศิริมีหมัดขวา เตะขวาแรกแม่เตะอีกที ชัยศิริครับออกมาอยู่วงนอกแล้วนะ
เอาละตอนนี้กุศกรน้อยรับครับรับแล้วคอยโต้
ก็ผลัดกันลุกผลัดกันรับเลยครับ
ครับ
เอาหัวซ้ายพร้อมกันอีก อาวุธทันกันครับคู่นี้ แม่เป็นมวยสไตล์ใกล้เคียงกันครับ
ชัยศิริเดินบ้างนะครับ
เดินเข่าแล้วครับเดินชน
ได้ใหญ่ต้องเดินขู่หน่อย
ได้เปรียบรูปร่างครับอย่าให้เสียของ
กุศกรน้อยแม่บังไว้ครับ
พยายาม
บังแล้วยังไงโต้แข้งซ้ายไม่โดน
นี่ครับถีบดักกันได้ครับ มองอาวุธมองจังหวะกันทันหมดครับคู่นี้แม่พยายามจะลอยเข้ามาจับในยังไง ติดเชือกครับ ล็อกแล้วตี
แยกออกมาครับกรรมการธนง
กุศกรน้อย
กุศกรน้อยนี่ถอยรับนะวันนี้มารอจังหวะสอง
เอาเตะซ้ายแล้วขยับหนีเข้าในโดนซ้ายคืน ปวดพลาดไม่ได้ครับโดน ชัยศิริเตะขวามากุศกรน้อยหาจังหวะ อยู่นอกชัยศิริโยนเข่า จับในได้ครับกุศกรน้อยขวาง พยายามจะหักไม่หล่น ยัดเข่ามาในขวาได้แล้วครับ บิดเหลี่ยมมาตี บิดกันไปบิดกันมาครับอยู่ในที่มุมแหละ แม่พยายาม ถอยออกมาครับกุศกรน้อยนี่แกอยู่วงนอกเลยครับดูครับขยโยกออกมาข้างนอกแล้ว ไม่เข้าไปแลกด้วยชัยศิริบวกแข้งซ้ายมา กุศกรน้อยเตะซ้าย เตะแล้วหนีครับ เดินเข้าในครับชัยศิริจับ โอ้โหหัก
เอาโอ้ล้มกันทั้งคู่อ่ะคุณฮอก
ทันกันจริงๆครับคู่นี้
เอาเดินต่อชัยศิริเป็นฝ่ายเดินนะครับ
พยายามหาจังหวะหาช่องหน่อยแล้วก็ หมดยกที่4ครับ
ผ่านไป4ยกครับสถานการณ์ตอนนี้ คู่กุศกรน้อยกับชัยศิริพลิกมาเป็นกุศกรน้อยได้เปรียบ 5-2 ครับ
โอ้โหเรียกว่าแกถอยคุมนะครับ
ออกอาวุธแม่นน่ะ
สถานการณ์ ขยับเลย
ดักอาวุธออกอาวุธได้สวยงามครับกุศกรน้อยณเวลานี้
ยังเหลืออีก3นาทีครับ
ทีมงานราชานนท์ก็มั่นใจในเสื้อเขียวๆนะครับ F16 นะครับนะ
มาแล้วครับ
อวบอันไว้เลยทีเดียว
ก็ที่ไปซ้อมอยู่ที่ลำปางนะครับ F16 ราชานนท์อยู่กับอนุวัฒน์หนุ่มยีนตะวันนาอะไรครับ
ครับ เอามาดูครับยกสุดท้ายกุศกรน้อยที่พยายามจะคุมเกมครับเอาขวามา พูดได้คำเดียวอย่าไปรับเยอะครับ
รับไม่ดีครับลุมพินีครับ
เครดิตมวยเดินนะ เนี่ยถอยรับครับ กุศกรน้อยซ้ายยังติดบัง ชิงจังหวะกันอยู่ครับ ชัยศิริก็ ยังไม่ยอมอ่ะ
พยายามเดินเข้าหาครับชัยศิริ คือมั่นใจครับว่าตัวเองเดินไว้ก่อนแหละ
โอ้โหขวาลูกนี้ครับสวยๆเลยครับชัยศิริ ได้มา2 เม็ดแล้วนะ โอ้กุศกรน้อยต้องโต้คืนบ้างครับเอ้าแม่เข้าไปโดนแข้งซ้าย
เอาเตะแลกกันจับได้โอ้โหโดนหักทิ้งลูกนี้สำคัญเลยครับกุศกรน้อยเดินหน้าเลยครับรู้ตัวเลยครับ
จะเป็นจุดเปลี่ยนหรือเปล่าเอาโดนแข้งซ้ายอีกโอ้โห
เอามีซ้ายอีก
เอามันแล้วครับคุณฮอกครับ
แบบนี้ไม่แน่ไม่นอนเลยครับ เข้าในมาพยายามเด้งตีครับแลกกันเสียบ เสียบโอ้โหซ้ายขวา เสียบ
มาเป็นชุดแล้วครับตอนนี้
โอ้โหได้อีกแล้วโอ้โหโดนคืนเหมือนกัน เสียบ โอ้โหอยากมาเป็นชุด
ชัยศิรินี่ซอยมาทำเป็นชุดฉายเป็นชุดกุศกรน้อยก็พยายามโต้
ยังไงครับแบบนี้
เหมือนจะมั่นใจทั้งคู่ครับ
เอาคุม
เอา
เอาแล้วครับวัดใจกรรมการ
ต้องมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเข้าใจผิดซะแล้วครับ
สัปดาห์นี้เห็นกันมาแล้วครับแบบนี้
หมดยกสุดท้ายครับคุณฮอก
เอาแล้วครับวัดใจแล้วครับ ทำได้ดีทั้งคู่ครับสไตล์ใกล้เคียงกันต่อยใกล้เคียงกันอาวุธมวยสูสีกัน อยู่ที่กรรมการแล้วครับ แล้วก็โอ้
ชูสองมือแบบนี้เสมอสิครับ
เรียบร้อยครับคู่นี้กินกันไม่ลงครับ
โอ้เสมอกันไปแบบสนุกเลยกรรมการออกคะแนนเนี่ย สามหนุ่มสามมุมเลยนะครับคุณฮอกครับ
โอ้โหสูสีจริงๆครับ
กุศกรน้อยชนะ1เสียงชัยศิริชนะ1เสียงแล้วก็เสมอกัน1เสียง 48-48
ไม่ต้องสืบว่ามีภาคต่อไปแน่นอนนะครับ
โอ้ชกกันมันแบบนี้แต่ต้องยอมรับนะว่าชัยศิริแกไม่ยอมครับ
ครับ แกต้องเดินไว้ก่อนนะครับช่วงนี้ลุมพินีให้เครดิตมวยเดินจริงๆนะครับ
เดินบทเข้าไป แต่ว่าเสมอกันไปคงจะมีภาคต่อไป
ใช่นะครับ ถูกต้องนะครับ
นะครับเดี๋ยวช่วงนี้